สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูมีน aksorn on learn นะคะ วันนี้นักเรียนได้เอาหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.4 เล่ม 2 ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลย ค่ะสำหรับคาบนี้นะคะ อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องวัสดุและสสาร ค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ เราจะมาทบทวนเรื่องสสารรอบตัวกันนะคะ โดยการทำกิจกรรม เรามาเปิดกิจกรรมฝึกทักษะบทที่ 2 กัน หน้า 37 ถึงหน้า 38 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย เปิดเรียบร้อยแล้ว งั้นเดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกับคุณครูเลยนะ มาดูภาพแรกก่อนนะคะ ข้อ1เนี่ยจะให้จัดกลุ่มสสารที่กำหนดตามสถานะของสสาร เรามาใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ น้ำมันพืชเป็นอะไรคะ น้ำมันพืชเป็นของเหลว น้ำมันพืชนะคะ ค่ะ ก้อนหินค่ะ ก้อนหินเป็นของแข็ง ลมหายใจเป็น แก๊สนะคะ น้ำแข็งเป็น ของแข็ง อากาศในลูกโป่งเป็นอะไรคะ เป็นแก๊ส ค่ะ ต่อไปทองแดงนะคะ ทองแดงเป็นของแข็งค่ะ ไอน้ำเป็นแก๊ส แอลกอฮอล์เป็นของเหลว เราใช้ทำอะไรคะแอลกอฮอล์ ทำได้หลายอย่างเลยเนาะ ส่วนใหญ่ก็คือไปใช้ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ หรือว่าเราใช้แอลกอฮอล์ในการจุดไฟก็ได้ในตะเกียงใช่ไหมคะ ตะเกียงแอลกอฮอล์นั่นเอง ต่อไปน้ำมันเบนซินค่ะ น้ำมันเป็นเบนซินจะเป็นของเหลวนะคะ ต่อไปเกลือค่ะ เกลือเป็น ของแข็ง แก๊สร้อนในบอลลูนเป็นแก๊ส และสุดท้ายน้ำตาลทรายเป็นของแข็งค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำข้อถัดไปกันเลยนะคะ มา สืบค้นข้อมูลสมบัติของสสารที่กำหนดนะคะ แล้วบันทึกลงในตาราง เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูก่อนนะ มีสารอยู่ทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ อันแรกก็คืออะไรคะ ทองคำ 2 อากาศ 3 ปากกา 4 แก้วน้ำ และ 5 ก็คือน้ำดื่มค่ะ เดี๋ยวเราไปบันทึกข้อมูลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาค่ะ ทองคำนะคะ อากาศ ปากกา แก้วน้ำ น้ำดื่ม ทั้งหมดมีมวลนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ช่องมวลว่ามีค่ะ เพราะในทุกๆสถานะทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สจะมีมวลด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ ใส่ว่ามีไปให้หมดนะคะ ต่อไปรูปร่างนะคะ ถ้าจะเป็นรูปร่างคงที่เนี่ย ก็จะต้องเป็นเฉพาะของแข็ง เราก็มาดูเลยค่ะว่าชนิดของสสารเนี่ย อันไหนเป็นของแข็งบ้าง ก็จะมีทองคำนะคะ คงที่ แล้วก็จะมีอะไรคะ ปากกา คงที่ และสุดท้ายคือแก้วน้ำค่ะ ที่คงที่นะคะ ส่วนอากาศซึ่งเป็นแก๊สและน้ำดื่มที่เป็นของเหลวจะมีรูปร่างไม่คงที่ ต่อไปช่องที่3นะคะ ถามว่าต้องการที่อยู่หรือไม่นะคะ สสารทั้งหมดนะคะ ทั้ง3สถานะของแข็งของเหลว แก๊ส ทั้ง3สถานะเนี่ยต้องการที่อยู่ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่เติมไปค่ะว่าต้องการนะคะ ทุกช่องเลยนะคะต้องการ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถามว่ามีปริมาตรคงที่หรือไม่ เราต้องรู้ละว่าถ้าสารเนี่ยจะมีปริมาตรคงที่ได้เนี่ย ต้องอยู่ในสถานะอะไรบ้างคะ ที่จะมีปริมาตรคงที่ จะมีอยู่2สถานะใช่ไหม สถานะแรกก็คือ ของแข็งค่ะ และสถานะที่2คือของเหลวนั่นเอง และเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้ง6นะคะชนิดเนี่ยอันไหนจะเป็นของแข็งกับของเหลวบ้างนะคะ ทองคำค่ะ ทองคำเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นปริมาตรคงที่นะคะ ปากกาเป็นของแข็งเพราะฉะนั้นปริมาตรคงที่ค่ะ แก้วน้ำเป็นของแข็งปริมาตรคงที่ค่ะ น้ำดื่มนะคะ เป็นของเหลวปริมาตรคงที่ค่ะ ส่วนอากาศนะคะ อากาศเป็นแก๊ส เพราะฉะนั้นปริมาตรจะไม่คงที่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำข้อที่3นะคะ ดูภาพแล้วบันทึกข้อมูลไปพร้อมๆกัน ค่ะ ภาพนี้คืออะไรคะ ภาพนี้เรารู้จักไหมไว้ทำอะไร อันนี้เอาไว้ร้องเพลงใช่ไหม ไหนมีใครร้องเพลงได้บ้าง ลองร้องดูนะคะ ลองให้คุณครูฟังหน่อย หรือว่าเวลาเราใช้ในการนำเสนองานใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ไมโครโฟนนั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพนี้คือไมโครโฟนนะคะ ภาพนี้คือไมโครโฟนค่ะ มีสถานะเป็นอะไรคะ มีสถานะเป็นของแข็ง เพราะฉะนั้นของแข็งนะคะ มีสมบัติทางกายภาพคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราเขียนไว้อย่างนี้ก่อนนะ สมบัติทางกายภาพนะคะ ได้แก่ สมบัติทางกายภาพนะคะ ได้แก่มีมวล ต้องการที่อยู่ มีรูปร่างและปริมาตรคงที่ค่ะ มีมวล ต้องการที่อยู่ มีรูปร่างและปริมาตรคงที่ ค่ะ ต่อไปนะคะในภาพถัดไป ภาพถัดไปคืออะไรคะ เห็นสีเหลืองๆ คืออะไรเอ่ย ก็คือน้ำมันพืชนั่นเอง เราใช้น้ำมันพืชทำอะไรคะ เวลาเราทำกับข้าวใช่ไหม ทำอาหารเนี่ย เราก็จะใช้ในการปรุงทำให้อาหารสุกนะคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้คือ น้ำมันพืช มีสถานะเป็นอะไรคะ เป็นของเหลว เพราะฉะนั้นจะมีสมบัติทางกายภาพ เป็นยังไงบ้างคะ สมบัติทางกายภาพนะคะ ก็คือมีมวล ต้องการที่อยู่ มีปริมาตรคงที่นะคะ แต่รูปร่างเป็นยังไงคะ รูปร่างจะไม่คงที่นะ มีสมบัติทางกายภาพได้แก่ มีมวล ต้องการที่อยู่ มีรูปร่างไม่คงที่นะคะ และแต่ปริมาตรเราเป็นไง ปริมาตรเราคงที่ มีมวลต้องการที่อยู่ มีรูปร่างไม่คงที่นะคะ แต่ปริมาตรคงที่นะคะ แต่ปริมาตรคงที่ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อไปเลยนะคะ ต่อไปนี่คือ ใช่ไหม คืออะไรเอ่ย คือมะนาว มะนาวนะคะ เขาให้ทำอะไร ลองดูโจทย์ก่อนนะ จากโจทย์เขาให้ดูภาพนะคะ แล้วก็ให้ระบุวิธีการหามวลว่าเราจะต้องหามวลและหาปริมาตรของสสารนี้ได้ยังไง ให้อธิบายนะคะ เพราะฉะนั้นเราดูรูปแรกก่อน รูปแรก นั่นคือลูกมะนาวนั่นเอง สารนี้คือมะนาวนะคะ เพราะฉะนั้นมะนาวเนี่ยเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊ส ใช่ค่ะ ก็คือจะเป็นของแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีการหามวลก็คือใช้การชั่งได้เลยนะคะ โดยนำมะนาวไปชั่งกับเครื่องชั่งได้เลยนะคะ วิธีการหามวล คือนำไปชั่ง นะคะ ก็คือนำ ไป ชั่ง นำไปชั่งมวลด้วยเครื่องชั่งได้เลยค่ะ นำไปชั่ง มวล ด้วยเครื่องชั่ง ค่ะวิธีหามวลนะคะ นำไปชั่งมวลด้วยเครื่องชั่งได้เลยนะ ต่อไปวิธีการหาปริมาตรค่ะ วิธีการหาปริมาตรก็คือเราจะใช้ การแทนที่น้ำ การแทนที่น้ำนะจำได้หรือเปล่าการแทนที่น้ำเราก็คือเราจะ หย่อนใช่ไหมหย่อนตัวลูกมะนาวลงไปเราก็ให้น้ำเนี่ยเป็นไงคะพอหย่อนไปปุ๊บแล้วเป็นไงน้ำมันก็จะล้นออกมาใช่ไหมแล้วเราก็วัดปริมาณน้ำที่ล้นออกมานั่นแหละค่ะก็คือจะเป็นตัวแทนเนาะซึ่งบอกปริมาตรของมะนาวได้ เพราะฉะนั้นเรามาจดกันต่อนะ เราหาปริมาตรโดยการแทนที่น้ำนะคะ แล้วก็คือใช้นะคะการหย่อน อธิบายเพิ่มนิดนึงนะคะก็คือการหย่อน มะนาว ในถ้วยชื่ออะไรนะ ยูเลกานั่นเอง แล้วนำเอา น้ำที่ไหลออกมา แล้วนำเอาน้ำที่ไหลออกมานะคะ ไปวัดด้วยกระบอกตวงนะคะมาใส่ในกระบอกตวงนะคะ ไปใส่ ในกระบอกตวง เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไปดูภาพที่2นะคะภาพที่2เนี่ยภาพที่2ที่เราเห็นนี่คือจะเป็นน้ำดื่มนั่นเอง ภาพที่2คือน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มนะคะเราหามวลโดย วิธีการหามวลนะคะ เราทำโดยเอาไปชั่งได้เลยค่ะ ใช้การชั่งมวลนะคะ โดยเครื่องชั่งได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าเราต้องมีบีกเกอร์นะแล้วก็ไปชั่งบีกเกอร์ก่อนด้วยนะคะ ส่วนวิธีการหาปริมาตร วิธีการหาปริมาตรก็คือใช้ กระบอกตวงนะคะแล้วอ่านค่า โอเคค่ะ มาทำข้อต่อไปกันนะคะข้อที่5นะคะ มาตอบคำถามต่อไปนี้พร้อมๆกันข้อ1หากนักเรียนต้องการทราบปริมาตรของ ก้อนดินน้ำมันนักเรียนจะใช้วิธีการใดในการหาค่าเพราะอะไร เดี๋ยวต้องนึกก่อนว่าปริมาตรของก้อนน้ำมันเนี่ยมันมีรูปทรงที่แน่นอนไหมคะ ถ้ามีรูปทรงที่ไม่แน่นอนเราต้องใช้วิธีที่1คือใช้สูตรหรือวิธีที่2คือการแทนที่น้ำมีรูปทรงไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราตอบข้อ2นะคะก็คือเราใช้วิธีการหาปริมาตรโดยการแทนที่น้ำนะคะ จดไปพร้อมกันนะคะ ใช้ การแทนที่น้ำนะคะ เพราะดินน้ำมันนะคะ เพราะดินน้ำมันนะคะ เป็นของแข็งที่มีรูปทรงที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนได้เนาะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก จึงไม่สามารถ หาปริมาตรโดยการใช้สูตรได้นะคะ จึงไม่สามารถหาปริมาตรโดยการใช้สูตรได้ ค่ะต่อไปนะคะข้อต่อไป ในการจัดเรียงอนุภาคของของแข็งและของเหลวมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรและมีผลยังไงต่อสมบัติด้านใดของของแข็งกับของเหลวบ้างคะ โอเคเราเห็นจากรูปเลยใช่ไหมถ้าอนุภาคของของแข็งอยู่ด้านซ้ายเนี่ยอนุภาคเป็นไงคะอนุภาคจะเรียงชิดติดกันแน่นเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นอนุภาคของของเหลวด้านขวาเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่มันสามารถเคลื่อนที่ได้เพราะอะไรคะเพราะอนุภาคเนี่ยเรียงตัวอยู่กันหลวมมากกว่าด้านของของแข็งนะเพราะฉะนั้นเราตอบคำถามแรกก่อนนะคะมีการจัดเรียงต่างกันหรือไม่มีนะคะมี คิดกันนะคะมี โดย อนุภาคของของแข็งนะคะ จะเรียง ตัวกันชิดกว่า จะเรียงตัวกันชิดกว่าของเหลวนะคะ ซึ่ง เหตุผลนี้ค่ะทำให้ของแข็งเนี่ยมีรูปร่างและก็รูปทรงเนี่ย คงที่ ทำให้ของแข็ง มี รูปร่าง คงที่ เพราะโมเลกุลมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ แต่ถ้าในขณะของเหลวเนี่ยโมเลกุลมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะทำให้รูปร่างของของเหลวเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะว่ามันมีการที่เคลื่อนที่ของของเหลวอนุภาคมีการเคลื่อนที่ได้นะคะ แต่ ในของเหลว อนุภาคเรียงตัวกัน น้อยกว่าเนาะชิดกันน้อยกว่า ชิดกันน้อยกว่าของแข็ง ทำให้เคลื่อนที่ได้นะคะ พอเคลื่อนที่ได้ส่งผลยังไงลูก ก็คือส่งผลให้ของเหลวมีรูปร่างไม่คงที่ ทำให้ของเหลวมีรูปร่างไม่คงที่นั่นเองนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ต้องการอ่านเพิ่มเติมนะคะสามารถไปอ่านหนังสือกันได้เป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ป.4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะแล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education